อ่ะโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันในรายการของ THE Ak Auto gamer อีกเช่นเคยเลยนะครับผมอ่ะก็วันนี้นะครับผมมาทำอะไรหรอครับ ผมไม่ได้มาโชว์อะไรมากมายนะ แต่ว่าคือผมอยากจะมาให้คุณเลือกไงว่า ระหว่างอ่ะเกม Pixel Gun สามดี นะฮะ ที่แบบเป็นภาคโกงอะไรประมาณนั้นแบบโกงโคตรๆอะประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นเงินบ่ายเงินแบบเพชรปะเอออะไรประมาณนั้นแหละ เออ เนี่ย ไอสองร้อย sub ไงคือผมจะถึงแล้วนะ เออหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ sub แล้วนะจะถึงสองร้อย sub แล้วก็ให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับ ว่าจะเอา Pixel Gun สามดี หรือว่าจะเอา Gangstar Vegas สี่อะไรประมาณนั้น แหมก็หลายคนก็เล่น Gangstar ไม่ได้ไง เนื่องจากเครื่อง เอ่อ ผมก็เนื่องจากเครื่องแบบมันไม่รับรองอะไรประมาณนั้น แต่เกมเนี้ยรับรองเยอะหลายคนอยู่นะครับ แหมก็พื้นที่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผมเป็นเกม Pixel Gun สามดี จริงๆมันโกงยากมากเลยนะฮะเกมนี้แต่ผมก็ไปหามันมาจนได้นะครับนี่ครับโกงแล้วแม่งก็เออซื้อแม่งทุกอย่างนะครับผมแหมชุดเกราะก็ซื้อแม่งให้หมดเลย มีสัตว์เลี้ยงด้วยเนี่ยนะครับ อ่า ก็ไม่ได้มา แบบมาให้เกมหรือมาอะไรนะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะมาโหวตใต้ล่างคลิปผมนั่นเองนะว่าจะ เอา Pixel Gun สามดี หรือว่าจะเอาเป็นอ่า Gangstar สี่เหมือนเดิมนะฮะสองร้อย sub นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเอา อ่า Gangstar สี่นะครับผมก็จะ เมื่อถึง สองร้อย sub เนี่ยผมก็จะแจก Gangstar สี่ถูกไหมแต่ถ้าคุณเลือกเป็น Pixel Gun สามดี นะฮะพอถึง สองร้อย sub ผมก็จะแจก Pixel Gun สามดี นะครับ แต่ผมจะไม่แจก Gangstar อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าคุณเลือก Gangstar ผมก็แจก Gangstar นะ เออ เข้าใจไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็น่าจะเข้าใจเลยเนอะเออ โอเค ก็การโกงของ Pixel Gun สามดี ก็ประมาณนี้นะ แต่ถ้าคุณเลือกเป็น Gangstar สี่ อ่า Pixel Gun ก็จะย้ายเป็น สามร้อย sub แทนนะฮะ ถึงจะได้มันมาอะไรประมาณนั้น เออ ผมจะได้มีกิจกรรมให้เออท่านผู้ชมเล่นอยู่ตลอดเวลานะฮะ แล้วหลังที่เอ่อที่ผมหายไปนะฮะ เออนานเลยทีเดียวนะครับผม เนื่องจากผมไปเข้าค่ายนั่นเองนะครับผม สามวันสองคืนเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะ เรื่องนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ แล้วเมื่อกลับมาเสร็จปั๊บ ไม่แน่นอน เออ ไปทำอะไรรู้ไหมครับ เออ กลับมาว่าแม่งอาบน้ำเปิดคอมแล้วก็เล่นแกงแกงเออ Grand Theft Auto สี่เออ โอ้โห แหมมันเลย โอเค แล้วแล้วก็เอาลงไม่ได้ เออ สดไม่ได้ด้วย โอเคครับผมก็ ก็จะให้ผมผมก็จะให้ท่านผู้ชมนะฮะเลือกระหว่าง เจ้าเกมนี้นี่เกมนี้นะฮะเดี๋ยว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 เลื่อนมาแป๊บหนึ่งเออที่ว่างที่ว่างกับเกมนี้นะครับ นี่อ่ะมีสองเกมให้คุณเลือกนะครับระหว่าง Pixel Gun สามดี หรือว่าคุณจะเอา Gangstar Vegas สี่อ่ะก็เลือกเอาเลยนะครับเดี๋ยว ผมก็จะรอดูผลโหวตนะฮะว่าใครแบบเออใครเลือกอันไหนเยอะกว่ากันผมก็จะเอาอันนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วเกมนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับผมแหมดูคลิปผมให้จบด้วยนะครับแล้วก็ฟังฟังผมพูดดีๆนะครับเออแนะนำให้คุณนะครับเปิดลำโพงดังๆไว้นะครับผมหรือเสียบหูฟังไว้นะฮะเพราะผมนั้นเออคลิปผมไม่ได้แบบเออมาเล่นอะไรให้ดูแต่ผมมาพูดให้ดูเออนั่นแหละนะครับแหม ก็ ขอฝากไว้ก็ด้วยแล้วกันนะฮะเออคอมเมนต์กันเยอะด้วยนะฮะเดี๋ยวเออนั่นแหละคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับเมื่อนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นคนเลือกเอง นะฮะโอเคครับผมก็ขอให้คลิปนี้มีเอ่อคอมเมนต์เยอะๆนะฮะผมไม่ต้องการอะไรกับคลิปนี้มากนะไม่ต้องการยอดวิวไม่ต้องการยอด sub กับคลิปนี้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันแล้วผมแหมมาถามแค่นี้เอง โอเคก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย เจอกันนะครับ